กลุ่มเสี่ยงของโรคนี้คือวัยไหน ข้อควรระวังให้ห่างไกลจากโรคนี้ การดูแลรักษาให้ถูกต้องในแต่ละเคส และข้อปฏิบัติเพื่อลดความเสี่ยงจากการเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้น เราไปหาคำตอบได้จากอาจารย์นายแพทย์ภูมิบาลเวชวิริยกุลกันได้เลยค่ะ
โอ๊ย ปวด
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
ปวดหลัง ตรงสันหลังเนี่ย
น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นหรือเปล่าวะ
เออแล้วหมอนรองอะไรที่แกว่ามันอาการเป็นไงอะ
ถ้านายอยากรู้ข้อมูลที่ถูกต้องอ่ะ เราไปฟังคำตอบจากคุณหมอกันเลย
ในส่วนของหมอนรองกระดูกเนี่ยก็คือส่วนที่มันเป็นกระดูกสองชิ้นของปล้องกระดูกสันหลัง ซึ่งมันจะเป็นตัวที่รับแรงกระทำกับ เวลาที่ออกแรงลงมาเนี่ยก็จะมีการ รับแรงของตัวหมอนรองกระดูก ถ้าเกิดว่า มีแรงกระทำเยอะๆ หรือว่ามันมีความเสื่อมอยู่เดิม แล้วมีแรงกระทำเพิ่มเข้าไปเนี่ยมันก็ทำให้เกิดภาวะที่เกิดการเคลื่อนของตัวหมอนรองกระดูกออกมานะครับ ซึ่งเส้นประสาทมันจะอยู่ใกล้ๆกับตัวหมอนรองกระดูก อาจจะมีอาการชาหรือมีอาการอ่อนแรงนะครับ ถ้าเป็นมากๆอาจจะมีการควบคุมการกั้นปัสสาวะอุจจาระผิดปกติไปได้ครับ
แล้วไอ้โรคนี้มันไม่ใช่โรคของคนแก่เหรอ เราออกกำลังกายเป็นประจำ มันเสี่ยงด้วยเหรอ
บางทีไม่ต้องรอให้แก่ก็ป่วยได้นะแต่ถ้านายอ่ะอยากรู้ว่าเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงอ่ะ เราไปถามคุณหมอกันเลยดีกว่า
ในหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยครับ จะเกิดในกลุ่มที่อายุไม่เยอะมากนะครับ จะอยู่ประมาณสัก สามสิบถึงห้าสิบ ปีนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับ กลุ่มที่อาจจะเป็นลักษณะการทำงานซ้ำๆ อย่างเช่นการนั่งนานๆ หรือว่าการที่จะต้องก้มเงยบ่อยๆนะครับ หรือยกของบ่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยก็ทำให้เกิดตัวหมอนรองกระดูกมันเกิดความเสื่อมเกิดขึ้น นะครับ หรือว่าในกลุ่มที่ต้องยกของบ่อยๆนะครับ แรงที่มันกระทำเนี่ยก็จะกระทำที่หมอนรองกระดูกนะครับ ทำให้เกิดความเสื่อมเช่นกัน ระยะต่อมาเนี่ยก็ทำให้เกิดความอ่อนแอของตัวหมอนรองกระดูกในบางจุดนะครับ ก็ทำให้เกิดการปลิ้นออกมาในจุดนั้นได้ครับ
เมื่อวันก่อนเราเพิ่งไปยกน้ำหนักในฟิตเนสมา แล้วรู้สึกปวดมากเลย หลังจากนั้นก็รู้สึกปวดมาตลอด
นอกจากนายจะเป็นนักกีฬาแล้วยังเสี่ยงเนี่ยวิถีชีวิตในกรุงยังเพิ่มความเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้อีกด้วยนะ
เสี่ยงด้วยเหรอ ได้ไงอะ
ฉันก็ไม่แน่ใจอ่ะ แต่ในส่วนของรายละเอียดนั้นอ่ะ เราไปฟังคำอธิบายจากคุณหมอกันเลยดีกว่า
ในส่วนของคนกรุงเทพที่อาจจะเป็นเยอะๆ หรือคนเมืองที่เป็นเยอะๆเนี่ยนะครับ ตัวหมอนรองกระดูกเองในโรคนี้เนี่ยมันจะมีปัจจัยเสี่ยงก็คือการการท่านั่งนะครับ แล้วก็การที่ออกแรงซ้ำๆ พฤติกรรมของความเสี่ยงต่างๆที่อาจจะเพิ่มขึ้นอย่างเช่นการที่จะมีการทำงานอยู่ในที่ทำงานนานๆ นั่งนานๆนะครับ หรือว่ามีการ ทำอะไรซ้ำๆนะครับ อย่างเช่นการยกของ ซ้ำๆบ่อยๆนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่มีการสูบบุหรี่ ก็อาจจะเป็นสาเหตุอันหนึ่งที่ทำให้ตัว หมอนรองกระดูกมีการเสื่อมได้ง่ายนะครับทำให้เกิดอาการของในคนไข้กลุ่มพวกนี้ได้ครับ
แล้วอย่างนี้เราต้องทำยังไง
อืม มันก็มีแนวทางการปฏิบัติตัวเพื่อที่จะดูแลรักษาโรคนี้อยู่นะ แต่ถ้าเกิดนายอยากรู้ว่าต้องทำยังไง เราไปฟังคำตอบจากคุณหมอกันเลยดีกว่า
ในกลุ่มที่ต้องทำงานอยู่นานๆอย่างเช่น ทำงานในออฟฟิศนะครับ ก็แนะนำว่าระยะเวลาเนี่ยมีความสำคัญนะครับก็คือไม่นั่งนานมากนะครับนั่งประมาณสักห้าสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็อาจจะลุกเปลี่ยนท่าเดินนะครับขยับตัวเปลี่ยนท่านิดนึงนะครับท่านั่งก็คืออาจจะต้องนั่งตัวตรงนิดนึงพิงพนักเก้าอี้เวลาทำงานนะครับก็จะช่วยลดโหลดที่ไปกับ กระทำกับหมอนรองกระดูกได้ขอแนะนำในคนที่กลุ่มที่ต้องยกของหนักนะครับก็อาจจะต้องยกให้ถูกวิธีนิดนึงนะครับอย่างเช่นการนั่งยองลงไป ก่อนแล้วก็ค่อยค่อยยกขึ้นมานะครับโดยตัวเนี่ยตรง นะครับเพื่อลดแรงกระทำกับหมอนรองกระดูกนะครับ
เรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันเนี่ยส่งผลกับความเสี่ยงต่อโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ แล้วถ้าเกิดนายอยากปรึกษาหรือว่าตรวจดูเกี่ยวกับโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ยก็ไปที่วชิรพยาบาลแผนกออร์โธปิดิกเพื่อความถูกต้องและชัดเจนของข้อมูลเลยก็ได้นะ
สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะคะที่ต้องการปรึกษาและตรวจอาการเกี่ยวกับสามโรคยอดฮิตทางวชิรพยาบาลก็มีแผนกออร์โธปิดิกที่มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่จะดูแลและให้คำปรึกษาท่านได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ วันนี้ขอขอบคุณ B-Quick ที่ทำให้เกิดวิดีโอความรู้และให้ข้อมูลเกี่ยวกับสามโรคยอดฮิตค่ะสำหรับวันนี้อิงขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ